วันนี้ไปร้านกาแฟกลางป่าสุดชิคกันค่ะ
วันนี้นะคะเรามาร้านกาแฟที่ อำเภอนัตสึเชียวบาระค่ะ นี่คือเส้นทางการมาร้านกาแฟของเรานะคะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนค่ะ ทางต้องขึ้นภูเขาไปนะคะ เข้าไปในป่าด้วย ข้างทางก็จะเป็นลำธารนะคะ มีคนตกปลาด้วย คือทางแคบมาก ไม่สามารถมาเองได้ กรีดรถสวน เพื่อร้านกาแฟนะคะ เราเห็นเขาว่ารีวิวว่าเลิศมากเราก็เลย มา ลำบากมากเหมือนมา ลุยเข้าป่าเลย เป็นทางลูกรังด้วย ถึงแล้วค่ะร้านกาแฟของเราในวันนี้เห็นไหมคะ ชื่อโคทาโร่คุชยะค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะเลิศใช่ไหมคะอยู่กลางป่าเลยค่ะ ร้านที่อยู่ฝั่งด้านทางขวามือนะคะด้านหน้า แล้วก็จะมีที่ให้นั่งตรงริมทางเลยค่ะคือบรรยากาศคือเลิศ เลิศมาก
ใครนะคะที่อยากดื่มด่ำกับธรรมชาติ แนะนำว่าห้ามพลาดที่นี่โดยเด็ดขาดค่ะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ
คือบรรยากาศดีมาก
ร้านกาแฟที่นี่มีอายุถึง 140 ปีเลยค่ะ เมนูของทางร้านก็จะมีคุสะดังโกะ โอเด้ง โทโคโรเด้ง คิโนโกะอุด้ง คิโนโกะโซบะ เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านคือคุสะดังโกะค่ะ กลิ่นของโยโมกิเนี่ยชัดเจนมากๆเลย รสชาติของอาหารโดยรวมของวันนี้ให้คะแนนอยู่ที่ 5 เต็ม 10 ค่ะ แต่ถ้าในส่วนของบรรยากาศนั้นนะคะ ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลย ทางร้านเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ และถ้าวันไหนฝนตกก็หยุดให้บริการค่ะ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวที่จังหวัดโตชิกิกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย